ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Solo Leveling Arise กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิป อี พี เก้า ที่ผมลงไปนะครับก็คือลงสมรภูมิแห่งเวลาแบบซีซั่นเนาะก็คลิปนี้จะมาลงแบบเป็น challenge ให้ดูนะเพราะว่า มัน <laughs> มันตัดไม่ทันจริงๆก็คือครั้งที่แล้วลงซีซั่นครั้งนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำแบบ challenge แต่ว่าถ้าเกิดใครจะดูก็ดูเป็นแนวทางพอแล้วกันนะเอาไว้สำหรับรอบหน้าเนาะแต่ว่าแต่ละรอบก็อาจจะมี บอสที่ไม่เหมือนกันในแต่ละชั้นเนาะมันมีห้าชั้นสำหรับโหมดนี้ก็เป็นโหมดที่เอาไว้แบบได้รับของรางวัลภายในหนึ่งอาทิตย์อะเนาะเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์มันก็รีให้แล้วเราลงห้าชั้นเราก็ได้ของรางวัลด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูที่ด่านแรกเนาะโดยที่ตอนนี้ผมก็เพิ่งลองกดนะเพราะปกติผมจะเป็นคนที่เคลียร์วันสุดท้ายก็เลยอาจจะยังไม่รู้ว่าด่านมันต้องลงยังไงเนาะแต่ว่าดูจากด่านแล้วถ้าเกิดให้แนะนำก็คือตัวที่เอาไปก็คงจะเป็นเอมม่าเนาะเอาไว้เคลียร์บอสแล้วก็ อาจจะเอาอาริเซียไว้เคลียร์บอสเหมือนกันนะเป็นตัว damage แล้วก็ เอ่อเอาตัวอะไรดี เอาเป็นเมลินก็ได้มั้ง อืมน่าจะประมาณนี้ครับผม แต่จริงๆด่านแรก monster มันค่อนข้างอ่อนนะครับเอาอีโบลาไปเคลียร์ skill หนึ่ง skill เดียวยังสามารถเคลียร์ได้เลยเพราะว่า monster มันค่อนข้างเปราะเนาะก็จริงๆเราเอาตัวอะไรไปก็ได้แต่ว่า ผมว่าเดี๋ยวผมลองเอาชาไฮอินไปแล้วกันเพราะว่าชาไฮอินมัน skill มันค่อนข้างไวกว่าอาริเซียเนาะมันกดปุ๊บมันออกเลย ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะเคลียร์ได้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้รู้เลยนะว่าด่านมันเป็นยังไงเพราะว่า ปกติผมกดเข้ามาผมก็มาเคลียร์แค่เดินถ่ายอ่ะเดี๋ยวเรามาปุ๊บกด Q ก่อน อืมกด Q ก็น่าจะเคลียร์มอนได้อยู่เอ้าถึงบอสเลยเหรอ อ๋อโอเค ถ้าถึงบอสปุ๊บ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเอาชายไฮอินมาเคลียร์บอสแล้วกันนะอ่ะ เรามาลองดูว่าเวลาเราจะทำได้ประมาณไหนเนาะ อืมจะได้ที่หนึ่งไหมนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูกันก่อนนะอ่ะสรุปได้ที่สองโอเค ไม่เป็นไรถ้าเกิดได้ที่สองก็เอาไว้ค่อยมาแก้เนาะเพราะว่าจริงๆโหมดนี้เราก็ต้องคอย แก้เวลาให้เราได้อันดับหนึ่งเนาะเพราะเนี่ยอ่ะเราลงปุ๊บเราได้รับของแต่ว่าเวลาเราอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วก็ค่อยลงซ้ำเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวเราลงซ้ำจนเวลาเราอาจจะดีกว่าอันดับหนึ่งก็ได้ ก็ถ้าเกิดเราแซงอันดับหนึ่งได้เนาะหมายถึงในทุกๆด่านเนาะรวมทั้งห้าด่านแล้วเนาะอันนี้แค่ด่านแรกก็คือถ้าเราได้ทั้งห้าด่านแล้วเราก็จะได้ของรางวัลรวมอ่ะมันก็จะได้มากกว่าเนี่ยเออก็คือรางวัลกลุ่มอ่ะเนาะเราจะได้รางวัลอันดับหนึ่งถ้าสมมติว่าในทั้งห้าด่านเรารวมแล้วเวลาเราทำได้เป็นอันดับหนึ่งอ่ะเนาะ เนี่ยอย่างเช่นแบบคนนี้เขาได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับก็ ถ้าเกิดสมมติว่าด่านนี้เขาได้ที่หนึ่งแล้วแบบเวลารวมทั้งหมดเขาได้อันดับหนึ่งเขาก็จะได้รางวัลไปก็คืออ่าเนี่ยได้ไอหินสร้างรูนสามหมื่นได้เนี่ยอะไรพวกเนี้ยของรางวัลแต่ว่ามันต้องเอาเวลาของทั้งห้าด่านมารวมกันเนาะไม่ใช่ว่าเวลาแค่ด่านเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆบางด่านเราอาจจะเวลาต่ำกว่าคนอื่นก็ได้แต่ว่าบางด่านถ้าเราเวลามากกว่าเขาแบบหลายวิเลยแล้วเวลารวมทั้งหมดอะเรามากกว่าเราก็จะได้รางวัลอันดับหนึ่งไปเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากเก็บรางวัลเราก็พยายามทำให้เป็นอันดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครไม่แคร์จริงๆเราก็แค่ลงลงไปก็เถอะก็ได้เออนี่ ด่านนี้เขาลงโอ้โหเดี๋ยวเขาลงแค่แปดวิเองเหรอ ด่านนี้มันด่านอะไรวะเนี่ยทำไมเขาลงแค่แปดวิวะ อ่าถ้าลงแปดวิเอาจริงว่าผมว่ามันต้องใช้เป็นเจอบอสแน่เลยถ้าเจอบอสผมเอามินบยองกูไป buff แล้วก็เอา เออเอามาไว้ตัวแรก น่าจะประมาณนี้ก็ได้เนาะ คิดว่าน่าจะใช่แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเงาเป็นโจมตีชายไฮอินน่าจะ skill ออกไวก็เผื่อจบไวก็ได้ แปดวินี่เขาเล่นยังไงวะ เจอบอสปุ๊บเขาเขาซัดเลยใช่ไหม อ่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด buff ไว้ก่อนเอ้าบอสยังไม่เริ่มชิบหายโอเคไม่เป็นไรเราก็ใช้ชายไฮอินพุ่ง หูเก้าวิ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ถ้าเก้าวิน่าจะอันดับสองใช่ไหมอืม งั้นเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ก็ได้ไม่เป็นไร หรือว่าเราเอาอลิเซียมา burst ดีกว่าว่า skill มันหมูด้วย อ่าอันดับสองวิอันดับหนึ่งนี่เขาก็ รักษาทุกด่านเลยปะเนี่ยด่านหนึ่งด่านสองพี่แกเล่นอันดับหนึ่งหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเซเบรัสนะเซเบรัสน่าจะเป็นบอสอยู่แล้วอันนี้ตัวนี้ไม่น่าจะมีมอนให้ตีก่อนเนาะ ถ้าเป็นเซเบรัสจริงๆด่านสามมันไม่ค่อยแข็งมากเดี๋ยวผมเอาเอ่ออลิเซียเข้าไปตีเลยดีกว่าแล้วก็เอาเมลินเอาไป buff เราไม่ต้องเบรกก็ได้เนาะถ้าเกิดตัวเราแรงพอจริงๆเราไม่ต้องไปเบรกก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเงาผมใช้เป็นทัดเนาะเพิ่ม core attack เอ่อน่าจะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันก่อน อ่าเซเบรัสเริ่มจริงด้วยไม่ต้องตี monster เนาะ งั้นก็เดี๋ยวเริ่มมาปุ๊บผมก็หลบก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เปิด buff คิว ที อี แล้วก็เปลี่ยนอลิเซียมาตีเลย เป็นไงเวลาเก้าสิบอ้าวเวลาอ๋อแสดงว่ามันเป็นด่านที่แบบจบบอร์ดได้เวลามันก็จะ run ต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็กะเวลาให้ดีว่าจะชนะคนอื่นต้องเวลาประมาณไหนอ่าได้ที่หนึ่งจริงด้วยโอเค จริงๆ <laughs> ด่านนี้ถ้าเกิดแรงพอมันไม่ต้องไอ้นี่นะ มอนมันยังไม่ได้แบบถึงกระถึกมากเราก็สามารถไม่ต้องเบรกก็ได้แล้วก็ซัดไปเลย ถ้าเกิดใครไม่ไหวก็ลงแบบเอาไปเบรกกันก็ได้เก็บเวลาเก็บของเล่นๆอ่ะด่านนี้ อู้ได้เงา แนะนำธาตุลมหมอธาตุลมมันไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆอะดิ อืม ธาตุลมมันอุ้ยแต่ของนี่แม่ง ได้ไอเนี่ยร่องรอยของเงานี่คือเอาไว้อัพเงาได้มันค่อนข้างดีมากเลยนะ แบบมันต้องใช้อ่ะมันเป็นของที่เรียกว่าต้องใช้เลย เหลือเวลาอีกสิบสองอืมโอเคเดี๋ยว ผมลอง ลงก่อนแล้วกันนะ ก็ น่าจะใช้เป็นทีมเดิมแหละอาเลเซียเพราะว่าตัวธาตุลมมันยังไม่มีตัวอะไรดีๆอ่ะ ถ้า เอ่อเดี๋ยวงั้นเปลี่ยนเอมม่าเอามาเผื่อต้องเคลียร์ wave ใช่ไหมเออเดี๋ยวเอาเอมม่ามาเคลียร์ wave แล้วกันแล้วก็เอามินบยองกูมา buff แล้วก็อาเลเซียเป็นตัว damage ปิดเนาะก็เงาก็เป็น core attack เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวอ่ะสำหรับพวกด่านพวกเนี้ยเราอย่าพยายามงก dash นะพยายามเริ่มมาปุ๊บรีบวิ่ง dash ไปเลยนะอุ้ยเดี๋ยวผมลองหลบข้างก่อนเผื่อว่ามันจะโผล่มาด้านข้างแล้วเนี่ยเอมม่ามันเคลียร์ไวไงเรากดแค่ Q แล้วก็เคลียร์ได้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเหลือ dash เท่าไหร่จะเห็นไหมว่าผมอ่ะพยายามกด dash ไปเลยเพราะว่าถ้ายิ่งงก dash อ่ะผมว่าเรายิ่งเสียเวลาไงเพราะฉะนั้นมี dash เท่าไหร่ถ้าเกิดยังไม่ถึงบอสอ่ะเรากดใส่ไปให้สุดเลยนะอ๋อถึงบอสแล้ว อ่ะถ้าถึงบอสแล้วเดี๋ยวเราก็มาลองดูแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมลอง เปลี่ยนมาบินมายองกูมาแปะ buff เลยเผื่อตีปุ๊บแล้วมันตายเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเบรกกันนะอ่ะเอาอลิเซียมาปุ๊บ skill skill core attack เอ้าตายเลยโอเคแปลว่าด่านนี้บอสก็ยังไม่แข็งพอนะสำหรับตัวละครผมน่าจะแข็งกว่าเพราะฉะนั้น <laughs> ใช้ใช้ได้อ๋อแต่อันดับสองอ๋ออันดับหนึ่งเขา กี่วิวะเนี่ยเชี่ย งั้นเดี๋ยวผมต้องมานั่งแก้แหละเพราะว่าไอเราก็ไม่ได้ว่าเติมน้อยๆเนาะเราก็แบบเผื่อ <laughs> เก็บได้เราก็จะโอ้โหมันเฉียดกันหนึ่งวิเอง โอ้โห เราเราห้าสิบเอ็ดเนาะเขาห้าสิบก็ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแก้ยังไงผม ผมไม่ยอมนะครับยังไงผมต้องที่หนึ่ง <laughs> เป็นคนแบบไม่ยอมแพ้ไงเออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปแก้นอกรอบแล้วกันนะอันนี้มาลงให้ทุกคนดูว่าเออเราแบบลงยังไงอะไรเงี้ยเออสำหรับ อ่าสมรภูมิแห่งเวลาโหมด challenge เนาะดูจากบอสเนาะเราก็ อืม ดูแล้วมันเป็นบอสตัวสุดท้ายมันจะแข็งไหมวะ แต่ว่ามันมัน มันมันมีเกาะหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองผมลองเอาแบบ damage เผื่อบอสมันไม่แข็งอ่ะเราลงไปได้เลยอ่ะเออ เราอาจจะทำเวลาได้ไวหรือเปล่าวะ เออเออเดี๋ยวผมลองดูก่อนเพราะว่าจริงๆถ้าเราต้องลงหลายรอบอยู่แล้วเนาะไอสมรภูมิแห่งเวลาถ้าไม่ไหวแล้วก็ค่อยลองเปลี่ยนแล้วก็ลองแก้เวลาของเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวเอ้ามันมีมอนหลายตัวเหรอนึกว่ามาเจอบอสเลยด่านห้าเดี๋ยวผมขอแก้แป๊บนึงนะ อ่าเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วเนาะว่ามันมีมอนหลายตัวเดี๋ยวเราแก้เป็นเอมม่าดีกว่าเอมม่าน่าจะเคลียร์มอนได้ไวเนาะเปลี่ยนเป็นเอมม่าน่าจะคุ้มกว่าสำหรับการลงด่านเนาะ ก็เอา buff ไปตัวเดียวก็ได้เออ เริ่มมาปุ๊บแน่นอนเอมม่าอยู่แล้วปุ๊บกด Q เคลียร์โอเค อ้าวมีสอง wave อีก อ่าเราก็ตีไปก็ได้หรือจริงๆเราเปลี่ยนเป็นอาริเซียก็ได้นะแล้วแต่คนนะอ่าเดี๋ยวผมเอาเอมม่าเคลียร์ wave หนึ่ง อืมเจอบอสยังเจอแล้วโอเค อ่าพอเจอบอสปุ๊บ ผมเปิด buff อ้าวจริงๆถ้าเกิดหลบได้นี่ได้ คิว ที อี นะเดี๋ยวผมใช้อาริเซียรีบเคลียร์เลยเผื่อจะได้อันดับหนึ่ง ทันไหมวะอุ้ยแต่บอสมันก็ไม่บางผมว่ามันก็บางอยู่นะเนี่ยเคลียร์แป๊บเดียวแต่เวลาไหลอยู่สามสิบสี่วิทันบอกวะ ได้อันดับหนึ่งไหมเนี่ย เอาขึ้นอันดับหนึ่งอยู่นะอันดับสองเขาอยู่อันดับอยู่ที่สามสิบเก้าวิเออ แต่ว่าผมว่าผมน่าจะเร็วได้มากกว่านี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดู ต้องต้องลองใหม่เพราะจริงๆวันนี้ถ้าเกิดเขาเล่นกันแล้วเขาไม่เห็นเวลาของผมเว้ยอ่ะเราก็รับของไป โอเค ลองดูบันทึกดิยังไม่มีจริงด้วย อ่ะถ้าเกิดไม่มีบันทึกนะเขาก็จะไม่รู้เนาะว่าเราแบบทำเวลาได้เท่าไหร่เนาะผมเลยชอบมางัดกันวันสุดท้ายไงผมอะชอบมางัดสุดท้ายไงเพราะว่าแบบเออมันแบบคนอื่นเขาก็ไม่รู้เวลาของเราไงแต่ว่าข้อเสียคือเราแบบดูเวลาของตัวเองไม่ได้เห็นไหมมันยังไม่มีขึ้นมันมีแต่ขึ้นของเขาว่าเขารวมเวลาได้เท่าไหร่คราวนี้เราต้องไปนั่งแบบลองแบบทำเอาเองแหละว่าให้เวลาของเราอะมากกว่าคนอื่น อันนี้ก็เป็นตอนที่แบบหลังจากที่ผมไปแก้เวลามาแล้วเนาะทั้งห้าด่านเลยไปแก้ให้ตัวเองแบบเวลามากกว่าคนอื่นเนาะ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่า อยากแข่งกับเวลากับคนอื่นอ่ะก็ลองไป เล่นเรื่อยๆนะมันต้องลงเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะด่านเด็กเนี่ยเออเราต้องแบบพยายามลงเก็บเวลาให้มากกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสมรภูมิแห่งเวลาโหมด challenge นะครับผมก็แข่งกันเป็นรายอาทิตย์เลยรับของกันไปเรื่อยๆเลยก็ ถ้าเกิดใครไม่คิดจะแข่งคนอื่นผมว่าก็แค่ลงเก็บหาของไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันได้ของรางวัลมายิบย่อยอยู่แล้วอ่ะมันได้เป็นอาทิตย์อ่ะเราก็แค่ทำไม่สำเร็จตาม quest ของมันแล้วเราก็ได้ของหมดแล้วเราไม่ต้องไปแข่งคนอื่นก็ได้ถ้าเกิดตัวเราไม่แข่งพอแต่ว่าถ้าเกิดใครเติมสุดปั้นสุดอะไรก็ อย่าไปยอมครับอย่าไปยอม เรายอมไม่ได้ <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกันดูเพิ่มแบบยอดวิวให้ผมก็ดีใจมากเลยที่เพิ่งทำคลิปมาแล้วก็มีคนเข้ามาดูประมาณนี้ก็ยังดีมากกว่านี้ก็คงดีสำหรับวันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมชอบก็ช่วยกดไลค์กดซับกดแชร์สำหรับวันนี้ไปละจ้าบายจ้าขอบคุณครับ